สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเตาก่อนส่งนะครับ ของคุณลูกค้าสั่งเตาขนมครกนะครับ รุ่นประหยัดสองหัวเตา โดยเอาแผ่น เบ้าขนมครกอ่ะเตาเดียวนะครับทำได้สองอย่างนะครับ ซึ่งเตาตัวนี้นะครับสามารถทำเป็นเตาขนมครกนะฮะเตาขนมครก โบราณได้นะครับ แล้วก็ทำเตาขนมไข่ นะครับ แล้วก็สามารถทำเตาขนมครกสิงคโปร์หรือหรือเตา ขนมใบเตยนะครับนี่ทำได้นะครับ รุ่นนี้ก็ มีหัวปรับสายแรงดันต่ำแล้วพร้อมกับวาล์วโยกนะครับวาล์วโยกวาล์วโยกนี่ประโยชน์คือว่าเราสามารถรู้ว่าเปิดหรือปิดนะครับ อย่างนี้ปิดนะครับ ถ้าเปิดก็ดึงก็หาเรา ดึงเข้าหาเรา ก็สังเกตง่ายไม่ไม่อันตราย เราไม่เผลอนะครับเพราะเราสังเกตง่ายนะครับ ถ้าปิดก็แบบนี้ ถ้าเปิดก็ดึงมาหาเรานะครับ แก๊สก็ ไม่รั่วไหลนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามองงี้ไม่รู้เป็นแบบอื่นเนี่ย ถ้าเป็นหมุนๆเนี่ยมันไม่รู้นะครับ ว่าตอนนี้เปิดหรือปิด บางทีเราแก๊สแรงดันต่ำนะครับ แก๊สออกมาเราไม่รู้ มันแค่ออกมาเอื่อยๆนะครับ พอเปิดมาประจุดทีมึงมันก็ระเบิดนะครับทำให้แขนเขินเรานี้ขนไหม้นะครับ แล้วก็เราพ่วงด้วยสายแก๊สอย่างดีนะครับของไฮแก๊สนะครับนี่ครับอ่าเป็นสายยางนะคุณลูกค้าไม่ใช่สาย พี วี ซี นะครับ สีส้มๆที่เห็นในท้องตลาดเป็น พี วี ซี ก็มี แต่ตัวนี้เป็นสายยางนะครับ สายยางอ่ามีใยใยถักใยแก้วนะฮะเดี๋ยวครับสายแบบนี้นะครับด้านในเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับ สังเกตว่ามีอ่าสามชั้นนะครับ ชั้นนอกนะครับ แล้วก็มีใยถักนะครับ แล้วก็มีสายยางนะข้างในเนี่ยทนแก๊สนะสีดำทนแก๊ส สีส้มนี้ทนน้ำมันนะครับ ก็ใช้ทนนะครับ อันนี้แทนงานเดินท่อได้เลยนะครับ ทนแรงดันสูงนะทนแรงดันสูง รุ่นนี้ประกอบไปด้วยนะครับ ฝาปิดอลูมิเนียม นะครับ แล้วก็เบ้า ยี่สิบแปด หลุม นะครับ เบ้า ยี่สิบแปด หลุม แล้วก็แผ่นกระจายความร้อนนะครับ นะแผ่นกระจายความร้อนนะแผ่นกระจายความร้อน เราใช้เหล็กเลยนะครับ เราใช้เหล็กแผ่นนะครับ แล้วก็เตาตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับ ช่วงนี้ ตรงนี้นะครับ เขาจะสูงขึ้นมาหนึ่งนิ้ว พอวางแผ่นกระจายความร้อนลงไปนะครับ มันก็จะไม่บังรูฮะไม่บังรู มันก็แผ่นกระจายความร้อนนี่จะช่วยประหยัดแก๊สด้วยนะครับ ช่วยประหยัดแก๊สนะครับ ช่วยประหยัดแก๊สนะครับเดี๋ยวเราลองไฟหัวแรกก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองหัวแรกก่อนแล้วกันเนาะ ลองไฟก่อนพอดีพื้นที่มันน้อยนิดนึงนะครับคุณลูกค้าชมคลิปนะครับสนใจเตาขนมครกก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยเราส่งทางออนไลน์ได้นะครับนี่นะครับ เวลาอ่านี่มันก็ นะฮะวงนอกวงในใช้ได้นะครับอ่าแดงๆอย่างนี้นะครับอย่าตกใจนะครับใช้อย่างนี้ไม่ได้นะครับหม้อจะดำแล้วก็ไฟก็จะไม่แรงต้องปรับอากาศหน่อยครับ ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยครับถอยให้มันอากาศเข้าหน่อยนะครับไฟก็จะสวยเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าจะไว้แผ่นกระจายความร้อนเนี่ยครับจะวางแผ่นกระจายความร้อนแนะนำว่าให้คุณลูกค้า เปิดตรงกลางนะครับ แล้วก็วางแผ่นลงไปแล้วค่อยมาเปิดตรงริมนะครับแล้วก็มาปรับไฟเอานะครับ ประโยชน์ของแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยครับสังเกตนะครับมันจะบังอันนี้ได้ด้วยบังลมนะครับแล้วก็พอมันร้อนปุ๊บเนี่ยมันจะความร้อนของเหล็กเนี่ยจะช่วยประหยัดแก๊สนะฮะแล้วก็ทำให้ ขนมครกเนี่ยสุกทั่วนะครับสุกทั่วนะครับอันนี้จะเป็น สูตรร่อนร่อนแป้งร่อนแคะรุ่นสูตรแคะนี้ได้หมดเลยนะครับนี่ก็มาดูด้านนี้นะครับคุณลูกค้านี่ อ่าอันนี้เป็น ขนมไข่นะครับซึ่งจะมีขนมครกสิงคโปร์อีกนะได้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ขนมไข่นะครับขนมไข่หรือไทยใช้ใช้ขนมครกก็ได้ครับนี่ผมให้ลูกค้าเขาสั่งสองอย่างนะฮะสั่งสองอย่างนะครับไฟก็เปิดอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับปุ๊บนี่ให้ไฟเป็นอย่างนี้เลยปรับอากาศตรงนี้นะครับ ถ้าหม้อดำๆแดงๆนะครับคุณลูกค้าปรับตรงนี้เลยครับหายเลยนะครับปรับแล้วหายเลยนะครับคุณลูกค้าก็มาปรับตรงนี้เอานะครับก็รุ่นนี้ก็มีแผ่นกระจายความร้อนของเรานี่มีแผ่นกระจายความร้อนเป็นเหล็กนะเป็นเหล็กไม่ใช่สังกะสีนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะ ก็จะนำความร้อนได้ดีกว่านะครับเนี่ยฮะก็ประกอบเป็นแบบนี้นะครับคุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับจากร้านตลาดไทยแก๊สนะครับช่องทางติดต่อก็เบอร์เนี้ยที่เบอร์หรือก็เบอร์ ไลน์เบอร์ Facebook ได้เลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ